สวัสดีทุกท่าน วันนี้อยู่กับโลกของนุ่นสปอยแหลก วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสปอยหนังแนวสยองขวัญ อาฆาต นั่นก็คือหนังเรื่อง The Binding พันธนาการมืด หนังเริ่มเรื่องมาที่พิธีกรรมประหลาด ที่คนกลุ่มหนึ่งกำลังจับหญิงวัยกลางคนบังคับเข้าร่วมพิธีกรรม เหมือนขับไล่ดวงวิญญาณ แล้วหนังก็ตัดมาที่ครอบครัวของเอมมาและฟรานเชสโก ทั้งคู่มีลูกด้วยกัน เธอชื่อโซเฟีย พวกเขากำลังขับรถไปเยี่ยมแม่ของฟรานเชสโก ที่อยู่ทางตอนใต้ของอิตาลี บรรยากาศของบ้านก็อย่างที่เห็น เงียบสงบ แวดล้อมไปด้วยต้นไม้ จะเรียกว่าป่าเลยก็ว่าได้ ที่บ้านหลังนี้มีหมาหนึ่งตัวชื่อติโต้ ซาบีน่าได้ออกมาต้อนรับพวกเขา ระหว่างที่กำลังเอาของไปเก็บ โซเฟียก็ได้แวะซน แอบไปดูห้องอื่น เพราะได้ยินเสียงเหมือนสวดมนต์ แต่ประตูก็ถูกปิดลง โซเฟียจึงรีบวิ่งไปห้องของตัวเอง เพื่อเอาของไปเก็บ แม่ได้มาตามโซเฟียและได้เห็นแม่ของฟรานเชสโกทำอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่รู้ว่าอะไร นี่คือแม่ของฟรานเชสโกนะคะ เธอชื่อว่าเทเรซา แล้วอาหารมื้อเย็นก็มาถึง มีแขกของแม่ที่เชิญมาหน้าเดิมๆ เพราะพวกเขาอยากจะพบฟรานเชสโก เพราะไม่ได้เจอหน้ากันมานานแล้ว ก่อนทานอาหารทุกคนก้มหน้าลง และสวดบทอะไรบางอย่าง โซเฟียและเอมม่าถึงกับงง เอมม่าเพิ่งเคยมาบ้านของฟรานเชสโกครั้งแรก และยังไม่ได้แต่งงานกัน เมื่อจบดินเนอร์ โซเฟียก็ได้ไปเล่นกับติโต้ ติโต้พาเธอวิ่งออกจากเขตบ้าน ไปในป่าที่มีแต่ต้นไม้ถูกโค่นเต็มไปหมด แล้วติโต้ก็มาหยุดเห่าที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง โซเฟียตัดสินใจปีนขึ้นไปบนต้นไม้ เพื่อเก็บผ้าอะไรบางอย่าง แต่พ่อก็มาคว้าเธอลงจากต้นไม้ไว้ได้ก่อน ตกกลางคืนโซเฟียได้ไปนั่งเล่นเปียโนกับพ่อ ส่วนเทเรซาก็ได้เข้ามาคุยกับเอมม่า ถามถึงเรื่องความสัมพันธ์เก่าของเอมม่าและความสัมพันธ์ของโซเฟียกับฟรานเชสโก เพราะฟรานเชสโกเป็นพ่อเลี้ยงของโซเฟีย กลางดึกในระหว่างที่เอมม่ากับสามีกำลังปามปามกันอยู่ ก็ต้องหยุดลงเพราะเอมม่าเหลือบไปเห็นเงาบางอย่างที่ประตู เอมม่านึกว่าเป็นโซเฟีย เธอจึงเดินไปที่ห้องของโซเฟีย แต่ก็ไม่มีอะไร ต่อมาโซเฟียได้ตื่นขึ้นกลางดึกและกรี๊ดลั่นบ้าน เอมม่าและฟรานเชสโกจึงวิ่งไปดูปรากฏว่าเธอถูกแมงมุมกัดที่หัวไหล่ ฟรานเชสโกเหลือบไปเห็นพอดีจึงใช้เท้าเหยียบมันตาย แล้วเทเรซาก็เอาสมุนไพรมาทาให้โซเฟีย วันต่อมาเอมม่าตื่นขึ้นแล้วเดินไปที่ระเบียง เห็นเทเรซาเอาสิ่งหนึ่งให้โซเฟียพร้อมกับพูดว่ามันจะปกป้องเธอ โซเฟียได้แอบเปิดดูว่ามันคืออะไร มันเหมือนเครื่องรางกึ่งของเล่น โซเฟียได้ออกมาเดินเล่น แถวต้นไม้ใหญ่อีกครั้ง เธอเห็นเทเรซากำลังรักษาต้นไม้อยู่ เธอบอกว่ามันป่วย โซเฟียอยากรู้วิธีการรักษาจึงขอให้เทเรซาสอน ส่วนเอมม่าเธอเริ่มรู้สึกแปลกๆกับบ้านหลังนี้ ทั้งห้องของโซเฟียที่ดูเก่าและมีรอยเขอะกากไม้ในถ้วยของกาแฟ ไหนจะบทสวดแปลกๆที่เทเรซากับซาบิน่าร่วมกันสวดพร้อมกับปรุงยา เอมม่ารู้สึกไม่ไว้วางใจเทเรซาในขณะกำลังจะเอายาสมุนไพรที่ปรุงขึ้นมาให้โซเฟียกิน แต่เอมม่าก็ดึงโซเฟียออกมา โซเฟียรู้สึกงอนแม่จึงวิ่งหนีไปที่ต้นไม้ใหญ่อีกครั้ง แล้วเธอก็ได้เห็นผู้หญิงใส่ชุดขาวดูน่ากลัว โซเฟียวิ่งหนีสุดชีวิต แล้วเอมม่าก็ตามมาเจอโซเฟียไม่ได้เล่าอะไรให้แม่ฟัง เอมม่าเธออยากจะคุยกับเทเรซา เธอเริ่มหัวเสียกับเทเรซาที่เข้ามาวุ่นวายกับโซเฟียมากเกินไป เธอจึงบอกกับฟรานเชสโกว่าพรุ่งนี้เราจะกลับบ้าน คืนนี้เอมม่านอนกับโซเฟียเช่นเคย กลางดึกเธอตื่นขึ้นมาเห็นโซเฟียกำลังละเมอเกาแขนตัวเองจนเป็นแผล เธอเรียกโซเฟียแต่โซเฟียไม่ได้สติ อาการของโซเฟียแย่ลงเรื่อยๆ วันต่อมาเอมม่าจึงพาโซเฟียไปหาหมอ หมอบอกว่าโซเฟียอาจจะแพ้พิษของแมงมุมจึงมีอาการไข้สูงและชัก โซเฟียอาการเหม่อลอยเหมือนคนไร้สติ เอมม่าก็ยังยืนยันว่าอยากจะพาลูกกลับบ้าน แต่ฟรานเชสโกก็ขอให้ไข้ลดก่อน ระหว่างนั่งรถกลับบ้าน โซเฟียก็มีอาการกำเริบอีกครั้ง ตอนนี้เอมม่ากับเทเรซาเหมือนประกาศศึกเต็มตัว เอมม่าไม่ยอมให้เทเรซาเข้าใกล้โซเฟียอีกเลย เทเรซาตัดสินใจคุยกับเอมม่าว่าโซเฟียไม่ได้ป่วยธรรมดามีบางอย่างทำให้เธอป่วย ฟรานเชสโกก็ขอร้องให้โซเฟียฟังแม่ของเขา แต่เอมม่าก็ไม่ฟัง เพราะคิดว่าที่ลูกของเธอเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเทเรซา จากนั้นโซเฟียก็อาการกำเริบ ห้องถูกปิดลง และมีเส้นผมออกมาจากปากของโซเฟีย เมื่อฟรานเชสโกพังประตูเข้ามาได้ จึงก้มลงดูใต้เตียงของโซเฟีย จึงเห็นเครือไม้รุงรังเต็มไปหมด แล้วเทเรซาก็พูดว่าหล่อนกลับมาแล้ว เมื่อเหตุการณ์สงบลงฟรานเชสโกจึงสารภาพกับเอมม่าว่า ตอนเขาอยู่ที่นี่เขาได้รักกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่ออดา แล้วเขาก็ทำเธอท้อง จากนั้นเธอก็ป่วย และเสียลูกไป หลังจากเสียลูกเธอก็เสียสติและเป็นบ้าและหายตัวไปในที่สุด แล้วเทเรซาก็เดินเข้ามาเสริมว่า หล่อนต้องการโซเฟีย เพราะโซเฟียเหมือนลูกฟรานเชสโก เอมม่าเหมือนจะเคลิ้มแต่เธอก็รีบออกจากห้องและล็อกแม่ลูกไว้ในห้องเธอรีบกลับไปอุ้มโซเฟียขึ้นรถและขับรถออกไปจากบ้าน ระหว่างที่เธอขับรถโซเฟียก็มีอาการหนักขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีหญิงปริศนามาตัดหน้ารถของเธอ ทำให้เอมม่าหักหลบและเกิดอุบัติเหตุ เมื่อเอมม่าได้สติก็รู้ว่าโซเฟียหายตัวไปแล้ว ฟรานเชสโกตามมาทัน จึงพาเอมม่ากลับบ้าน เธอยอมรับว่าเธอเห็นอดา และอดาเป็นคนพาโซเฟียไป ฟรานเชสโกเป็นคนออกไปตามหาโซเฟีย ส่วนเอมม่าเมื่อได้สติก็โทษว่าเป็นความผิดของตัวเองเทเรซาพยายามอธิบายอีกครั้งกับสิ่งที่โซเฟียต้องเจอว่ามันเป็นพันธนาการบางอย่างที่อดาทำขึ้น เทเรซาตัดสินใจเล่าความจริงทั้งหมดให้เอมม่าฟังเกี่ยวกับลูกของอดา เพราะฟรานเชสโกไม่ได้เล่าเรื่องจริงทั้งหมดให้ฟัง อดาไม่ได้เสียลูกไปเพราะป่วย แต่เพราะความไม่พร้อมของฟรานเชสโกต่างหาก เพราะทั้งคู่อายุยังน้อย ฟรานเชสโกเป็นคนทำพิธีกรรมเพื่อให้อดาเสียลูกไป แต่เขาทำพลาดเขาไม่รู้วิธีควบคุมมัน จึงทำให้เรื่องทั้งหมดต้องเป็นแบบนี้ ทางเดียวที่จะช่วยโซเฟียได้คือเอมม่าต้องเป็นคนรับกรรมแทน เอมม่าต้องเอาเลือดของตัวเองรวมเลือดกับโซเฟีย ตัดภาพไปที่ฟรานเชสโก ตอนนี้เขาเจออาดาแล้ว อาดาต้องการรำลึกความหลังกับเขาอีกครั้ง แต่เขากัดปากฟรานเชสโกจนเลือดออก แล้วทั้งคู่ก็เริ่มต่อสู้กัน ฟรานเชสโกบีบคออาดาเมียเก่าจนแน่นิ่ง ส่วนเอมม่ากำลังเข้ารับพิธีกรรมเพื่อส่งจิตให้ตามหาโซเฟียให้เจอ และมันก็ได้ผล พวกเขารู้ว่าโซเฟียและฟรานเชสโกอยู่ในถ้ำจึงตัดสินใจขับรถออกไปตามหาที่ถ้ำ เมื่อมาถึงเอมม่าเธอเห็นลูกสาวของเธอนอนแน่นิ่ง จึงรีบเข้าไปอุ้มเพื่อพาเธอกลับบ้าน ส่วนฟรานเชสโกและอาดานั้นหายตัวไป เมื่อมาถึงบ้านเทเรซาจัดการกรีดแผลโซเฟียเพื่อเอาเลือดออก เธอร้องออกมาด้วยความทรมาน เลือดไหลออกมาไม่หยุด จากนั้นเธอก็เอากระจกส่องไปที่หน้าของโซเฟีย ปรากฏว่ากระจกทั้งบ้านแตกและไฟดับลง แล้วเหมือนมีอะไรบางอย่างคลืบคลานเข้ามาที่บ้าน ซาบีน่าเลยอาสาไปดู ส่วนเทเรซาบอกให้เอมม่ากรีดเลือดของตัวเองออกมา เพื่อเอามารวมกับเลือดของโซเฟีย ฝ่ายซาบีน่าที่ออกไปดูว่ามีอะไรเข้ามาในบ้าน ก็ถูกมือปริศนาลากเข้าไปสังหาร ส่วนเอมม่านั้นเหมือนถูกสะกดจิตให้เอากรรไกรจ้วงแทงหัวใจตัวเอง เอมม่าล้มลงนอนอยู่ข้างลูกสาว ส่วนเทเรซาก็กล้ำกลืนร้องไห้เสียใจ และก็มีใครบางคนโยนแว่นของฟรานเชสโกมาให้เธอ มันบอกเป็นนัยๆว่าลูกของเธอตายแล้ว เทเรซายิ่งร้องไห้และเสียใจหนักมากขึ้น เทเรซาลุกขึ้นยืน เหมือนเธอได้ยินเสียงบทสวดบางอย่างอยู่ที่หน้าประตู ใช่แล้ว มันเป็นเสียงของอดา จากนั้นอดาก็เดินตรงเข้ามาหาที่เธอ ในขณะที่เลือดของเอมม่าและโซเฟียรวมตัวกัน มันทำให้โซเฟียฟื้นกลับขึ้นมามีสติ ส่วนเทเรซานั้นช็อกและขาดใจตาย อาดาเปลี่ยนเป้าหมายพุ่งมาที่โซเฟีย ในขณะที่เธอกำลังจะกัดคอโซเฟีย เอมม่าก็ได้ใช้กรรไกรอันเดียวกับที่เสียบตัวเอง แทงเข้าไปที่คอของอาดา และอาดาก็แน่นิ่งไป ส่วนเทเรซาเธอฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง สรุปหนังเรื่องนี้ก็มีคนรอดชีวิตอยู่สามคนนะคะ แล้วหนังก็ตัดจบไป ก็ถือว่าเป็นหนังที่ระทึกขวัญอยู่พอสมควร แต่ก็ไม่ได้ทำให้ระทึกถึงขั้นต้องปิดตาตลอดทั้งเรื่อง และอาดาเนี่ยก็ไม่ใช่ผีนะคะ จริงๆแล้ว ถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราเนี่ย feel ก็เหมือนกับคนเล่นของแล้วรักษาของไม่ได้ แล้วของก็เลยเข้าตัวประมาณนี้นะคะ หรือเรียกกันว่าผีปอบนั่นเอง ถ้าชอบการสปอยของเราแล้วแล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ บาย